บุฟเฟ่ต์กลางทะเลสุราษฎร์ทานอาหารซีฟู้ดสดๆ แบบไม่อั้น พร้อมชมวิวพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าแบบพาโนรามา ที่ขนำน้อยหอยใหญ่ มาเที่ยวภาคใต้มีหรือจะพลาดทานอาหารทะเล วันนี้เราจะพาทุกคนร่องเรือไปชิมหอยตัวใหญ่ กุ้งตัวโตปูไข่เนื้อแน่นแบบสดๆ บนขนำเฝ้าหอยนางรมยักษ์กลางทะเลกันจ้า ที่นี่เป็นร้านอาหารทะเลที่ประยุกต์จากขนำเฝ้าหอยนางรมนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะค่ะทุกคน การเดินทางมาทานอาหารที่นี่ เราต้องนั่งเรือหางยาวของทางร้าน มายังขนำเฝ้าหอยนางรมกลางทะเล
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือจากท่าเรือขนำน้อยนะคะ เพียงแค่ 10 นาทีเราก็จะถึงขนำน้อยหอยใหญ่แล้วค่ะ ตามมาค่ะ
ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขาจะพาทุกคนดูการเลี้ยงหอยนางรม และแกะให้เราลองชิมกันแบบสดๆอีกด้วย พอถึงบนขนำแล้วก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟ ซึ่งมีหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่เฉพาะหอยนางรมเพียงอย่างเดียวนะ แต่ยังมีกุ้งปูปลาที่ประกอบอาหารมาแบบน่ารับประทานรอเราแล้วเช่นกันค่ะ ขอบอกว่าทานได้ไม่อั้น ไม่พอก็ยกมือเติมกันได้เลย แต่ไฮไลท์ที่สุดนั่นก็คือ ระหว่างทานอาหารแบบเพลินๆนั้น เราก็จะได้ชมวิวทะเลสวยๆแบบพาโนรามาไปด้วยนะ ฟินสุดๆ แถมมีเปลตะข่ายให้สายถ่ายรูปเนี่ยได้กดชัตเตอร์กันแบบรัวๆอีกด้วย ใครอยากตามมาทานต้องโทรจองล่วงหน้านะคะ ที่นี่เขาไม่รับ Walk in และก็ไม่รับจอยกรุ๊ปค่ะ ฉะนั้นมาทานกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวจะได้รับความเป็นส่วนตัวอย่างมากๆ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หน้าเพจขนำน้อยหอยใหญ่ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เที่ยวใต้ทั้งทีต้องลองมาทานอาหารทะเลกันนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับค่ะ เดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ